ทำไมคุณต้องดูแลตับ เพราะว่าหน้าที่ของตับใครก็แทนที่ไม่ได้ ตับเป็นแหล่ง"สะสม"อาหาร ตับเป็นแหล่ง"สร้าง"สารต่างๆที่ร่างกายต้องการ ตับเป็นแหล่งสร้าง น้ำดี ตับทำหน้าที่ขับของเสียออกจากร่างกาย ตับเป็นโรงงาน "รีไซเคิล"โปรตีนที่ร่างกายใช้งานแล้ว ตับเป็น"ทหาร"ของร่างกาย สรุป สาม บทบาทสำคัญของตับคือผลิต เก็บ เปลี่ยน ผลิต ภูมิคุ้มกัน โปรตีน ไอ จี เอฟ หนึ่ง หรือชื่อเต็มว่า Insulin-like Growth Factor หนึ่ง เป็นฮอร์โมนการเจริญเติบโตจากธรรมชาติที่มีส่วนสำคัญในการช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโต น้ำดี ไบล์ ฮอร์โมนและไขมันส่วนประกอบของเลือด เก็บ ไกลโคเจน วิตามินต่างๆ แร่ธาตุที่จำเป็น เปลี่ยน กำจัดสารพิษเชื้อโรคแอมโมเนีย ยูเรีย เปลี่ยนอาหารยาให้อยู่ในรูปใช้งานได้ ตับดีไม่ได้ดีแค่ตับ เพราะจะทำให้ ระบบกำจัดของเสียก็ดี ระบบภูมิคุ้มกันก็ดีก็ดี ระบบดูดซึมสารอาหารก็ดี อาหารเสริมบำรุงตับ มันจึงช่วยในการล้างพิษตับ ป้องกันตับจากสารพิษ ยา และสารจากแอลกอฮอล์ บำรุงเซลล์ตับให้ฟื้นฟูเร็ว เร่งการขับสารพิษในร่างกาย ลดการสะสมของไขมันที่ตับ เสริมสร้างความแข็งแรงของเนื้อเยื่อในร่างกาย ไม่ขาย โปรดสมัครสมาชิกเพื่อซื้อสินค้าโดยตรงกับบริษัท ศึกษาความรู้เกี่ยวกับ สุขภาพ ความงาม การตลาดออนไลน์ เข้าร่วมกลุ่ม ไลน์ โอ เอ ลิงก์อยู่ข้างใต้วิดีโอ